มองออกไปนอกหน้าต่างตอนนี้เราอาจจะเห็นเหมือนมีหมอกปกคลุม แต่ที่จริงนั่นอาจไม่ใช่หมอกนะครับ แต่เป็นฝุ่นละอองที่มีปริมาณมากเกินขนาด จนเป็นพิษต่อร่างกายได้ครับ สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวทางระบบหายใจ ผู้ที่ป่วยด้วยโรคหัวใจและหลอดเลือด ควรต้องระวังและใส่ใจดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษนะครับ เพื่อป้องกันปัญหาสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นได้ หลายคนอาจไม่รู้ว่าฝุ่นละอองที่มีปริมาณมากเกินไป จะส่งผลกระทบต่อร่างกายและการใช้ชีวิตได้เป็นอย่างมาก มีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับฝุ่นดังนี้ครับ ฝุ่นละอองในชั้นบรรยากาศส่วนใหญ่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น ที่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า คือฝุ่นที่มีขนาดตั้งแต่ ห้าสิบ ไมครอนขึ้นไป ฝุ่นละอองที่สามารถเข้าสู่ทางเดินหายใจ และส่งผลกระทบต่อสุขภาพมนุษย์ คือฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กกว่า สิบ ไมครอนเมื่อเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจ ทำให้เกิดการระคายเคือง และทำลายเนื้อเยื่อของอวัยวะนั้นได้ เช่น เนื้อเยื่อปอด หากรับเข้าไปมากเกินขนาดหรือติดต่อกันเป็นเวลานาน จะเกิดการสะสมเป็นพังผืดหรือแผล สมรรถภาพปอดเสื่อม หลอดลมอักเสบ หอบหืด ถุงลมโป่งพอง และยังอาจทำให้ติดเชื้อระบบทางเดินหายใจได้ง่ายด้วยครับ มลพิษทางอากาศปัญหามลพิษทางอากาศจากฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอน หรือ PM สองจุดห้า และมลพิษทางอากาศในเมืองอย่างกรุงเทพและปริมณฑล มีแหล่งกำเนิดหลักๆมาจาก หนึ่ง การจราจร สอง การทำอุตสาหกรรม สาม การเผาในที่โล่ง ประกอบกับถ้าในช่วงนั้นสภาพอากาศนิ่ง ลมสงบ ก็จะทำให้มลพิษทางอากาศสะสมตัวในปริมาณมากขึ้น จนส่งผลกระทบต่อร่างกายได้ครับ เมื่อร่างกายต้องเจอกับฝุ่นมากเกินขนาด จะเกิดอาการดังต่อไปนี้ครับ อาการของระบบทางเดินหายใจส่วนบน คือคัดจมูก น้ำมูกไหล เจ็บคอ อาการของระบบทางเดินหายใจส่วนล่าง ได้แก่ ไอ มีเสมหะ หายใจไม่สะดวก หายใจมีเสียงดังวีด หายใจไม่อิ่ม รู้สึกแน่นหน้าอก อาการของระบบไหลเวียน ร่างกายจะเพิ่มอัตราการหายใจโดยอัตโนมัติ เพราะระดับของออกซิเจนลดลง ปล่อยให้เป็นเช่นนั้นไปนานๆ จะเสี่ยงต่อการหัวใจวายได้ครับ แล้วเราจะป้องกันตัวเองได้อย่างไร หนึ่ง สวมหน้ากากอนามัย ควรเลือกหน้ากากที่สามารถกรองอนุภาคฝุ่นได้สูง เช่น หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า หน้ากาก เอ็น เก้าสิบเก้า เป็นต้น โดยต้องสวมอย่างถูกต้องตามวิธีที่ระบุไว้ในบรรจุภัณฑ์ด้วยนะครับและจะต้องหมั่นกระชับหน้ากากไม่ให้หลวม เนื่องจากฝุ่นละอองมีขนาดเล็กมาก จะสามารถลอดผ่านหน้ากากได้ง่าย ไม่ควรนำหน้ากากใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ด้วยครับ สอง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพื่อช่วยตรวจดูระดับของค่าฝุ่น เพื่อดูว่ารอบตัวเราในขณะนี้มีระดับฝุ่นเป็นอย่างไร สาม สำหรับผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจ ควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายนอกอาคารในช่วงนี้ไปก่อนนะครับ สี่ บุคคลทั่วไปโดยเฉพาะเด็กและผู้สูงอายุก็ควรหลีกเลี่ยงไม่ทำกิจกรรมภายนอกอาคารเป็นเวลานาน หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ควรสวมหน้ากากหรือใช้ผ้าปิดจมูกตลอดเวลาที่อยู่นอกบ้านครับ ห้า ดูแลรักษาเครื่องยนต์ให้อยู่ในสภาพดีไม่ปล่อยควันดำ หก ลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลใช้ระบบขนส่งมวลชนแทน เจ็ด ติดตามข่าวสารและปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างใกล้ชิด แปด หากเกิดความผิดปกติกับร่างกายควรรีบปรึกษาแพทย์ทันทีครับ BDMS และโรงพยาบาลในเครือขอส่งมอบความปรารถนาดีให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ